ในส่วนนี้จะสาธิต วิธีการค้นหาข้อมูลนะครับ ตามตัวอย่างที่ยกมาจะเป็นการค้นหาข้อมูลของลูกค้ารายใดรายหนึ่งขึ้นมาและทำการตรวจสอบ นะครับ ตามตัวอย่างนี้จะเป็นการค้นหาข้อมูลของลูกค้าในแบบภงด3นะครับ กดปุ่มแบบภงด3ครับ เราจะทำการตรวจสอบข้อมูลของใบต่อนะครับ กดปุ่ม จาก ตัวอย่างนี้จะเห็นว่ามีข้อมูลในแบบต่อภงด3อยู่มากมาย ซึ่งรหัสลูกค้านี้ก็จะผสมกันไป ตามลำดับของการป้อนข้อมูลนะครับ ตอนนี้เราจะทำการทดสอบวิธีการค้นหานะครับ ในที่นี้เราจะเลือกบริษัทนี้นะครับ ตัวอย่างของการค้นหาบริษัทนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่าในส่วนของการค้นหารายการนั้นจะมีอยู่ 3 ช่องนะครับ ตามตัวอย่างนี้เราจะทำการค้นหาลูกค้ารายนี้นะครับ ให้ท่านคลิกเข้าไปในช่อง แล้วพิมพ์รหัสลูกค้าลงไปนะครับ ในที่นี้คือกฟต.นะครับ หลังจากนั้นให้ท่านกดปุ่มค้นหาเลยครับ โปรแกรมจะทำการ ล็อกข้อมูลเฉพาะของบริษัทนี้ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นกฟต.ทั้งนั้นนะครับ ตั้งแต่ปี 5152 นะครับ เรื่อยมานะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นท่านก็สามารถเลือกรายการได้ว่าจะเข้าไปแก้ไขหรือตรวจสอบที่รายการไหน หรือท่านจะอาจดูรายการข้างล่างก็ได้นะครับทำให้สะดวกในการค้นหาในกรณีที่ลูกค้า รายนี้โทรเข้ามาและสอบถามว่า ภาษีภงด3นั้น เดือนกันยา 252 นั้นยื่นภาษีเป็นเท่าไหร่ ท่านเพียงแต่ใส่รหัสตรงนี้เข้าไปเพื่อการค้นหา และท่านก็มาที่เดือน 9 เดือนนี้นะครับ แล้วท่านก็กดปุ่ม edit แก้ไขหรือตรวจสอบรายการข้างล่าง ท่านก็จะเห็นรายการทันทีนะครับ ว่ารายการเป็นอย่างไร นะครับ ท่านสามารถทำการแก้ไขหรือเพิ่มรายการก็ได้นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม escape ออกครับ และในขณะเดียวกัน ถ้าหากท่านต้องการบีบลงไปว่า ให้นำข้อมูลเฉพาะของปี 2552 ขึ้นมารายงานอย่างเดียว โดยที่ไม่เอา 2551 หรือ 2550 มาแสดง ท่านก็อาจระบุลงไปในช่องนี้ว่า 2552 แล้วกดปุ่มค้นหาครับ โปรแกรมจะทำการ ดึงเฉพาะข้อมูลของบริษัทนี้ที่เกิดขึ้นในปี 252 มาแสดงเท่านั้นนะครับ ในส่วนของปีอื่นจะไม่แสดงนะครับ หรือท่านอาจจะบอกว่าต้องการค้นหาคือลูกค้าทุกรายเลยนะครับ ที่ยื่นภาษีในเดือน 2 เดือน 2 นะครับ ปี 2552 นะครับ ท่านก็คีย์02 นะครับ 2552 ลงไปนะครับ แล้วกดปุ่มค้นหา โปรแกรมจะดึงเฉพาะข้อมูลการยื่นภาษีที่เกิดขึ้นในเดือน 2 252 ขึ้นมาแสดง ในเดือนอื่นจะไม่ดึงขึ้นมาโชว์เลยนะครับ เมื่อท่านไม่ต้องการล็อกข้อมูลอีกแล้ว ให้ท่านกดปุ่มยกเลิกการค้นหาครับ โปรแกรมจะกลับมาสถานะเดิมครับ คือเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ต่อมาท่านอาจจะบอกว่าต้องการ ค้นของปี 2552 อย่างเดียว รายอื่นไม่เอาเลย ท่านใส่ 252 ลงไป แล้วกดปุ่มค้นหา ก็จะมีข้อมูล 252 ขึ้นมา หรือบอกว่าเอาเฉพาะลูกค้ารายนี้ แล้วกดปุ่มค้นหา โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลของในปี 252 ของลูกค้ารายนี้ขึ้นมาทั้งหมดนะครับ เมื่อไม่ต้องการใช้แล้ว การค้นหาแล้วให้กดปุ่มยกเลิกค้นหาครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถจะเลือก รายการใดรายการหนึ่งได้นะครับ